ไม่ยอมปลูก มันก็มึน
ครับสวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลนะครับ หลังจากญาติโยมเมื่อสักครู่กลับไปนะครับเนาะเดี๋ยวก็ คงกลับมาใหม่นะครับ ไปหา ซื้อนะครับ ผ้า
เจ็บแขนนี่
ไตรนะครับเนาะเห็นบอกจะมาถวายหลวงปู่
ไปเหยียบชาวบ้านไปเหยียบเจ้าของตายแล้วมันเสียใจเลย หา
แม่ รถผักท้องเลยรอแดง รอแดงเหมือนกันว่ารถแค่
เราเลย มีในรถแล้วนะ ว่าเรา พุ่งว่าจะมาเนี่ย
ช่วยเลย
ครับ
เอามาปูตรงนี้สักที
อะไรครับ
เดี๋ยวมาปูตรงนี้สัก ก็เดี๋ยวไปส่งให้ปูถึงนู่นมาตรงนี้
มาตรงมานี่ดีกว่า
ขยายไว้อีก
โอ้ฝักใหญ่เลย
ต่อไปนี่
วันนี้วันเสาร์นะครับ เดี๋ยว เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
เลยได้กลับบ้าน
โอชะโอชะ
เลย
หายากเลย
โอ้จะเอาไหน
ไม่รู้เขาเรียบเลยเว้ย
พอดีเนี่ยเอาแกงไปโนอนสูงพอดีเลย
เออ
ทันเลย
เดี๋ยวหนูมาอีกรอบเดี๋ยวหนูสิเอามาอีกให้อีกอยู่
ไอ้น้ำทำอะไรเดี๋ยวนี้
ไอ้ตอนนี้ขายมอไซค์ไฟฟ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มอเตอร์เหรอ
โอ้ผักทองหน่วยอย่างใหญ่เนาะ
ไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้า
สมุนก็นะตั้งใจอยู่ที่แกงผักทองไปโนนสูงกันโอ้ย
หลวงปู่เพิ่นมาเพิ่นอยากฉันฟักทองจ้า มาเลยกลับบ้านซื่อๆหลวงปู่ก็อยู่
ได้ผักทองหน่วยใหญ่มาถวายหลวงปู่แล้วบัดนี้โอ้ย
ผมว่ามันจะเละไป เอาไว้หลวงปู่นี่แหละ
เขาก็นู่นเขาก็บอกเลยเรื่องอาหารไม่ต้องเป็นห่วง
เราเดี๋ยวเขาว่าดูถูกเขาเด้นี่นะ
เขาก็โทรมาบอกเหมือนกัน เรื่องอาหารไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมจะจัดให้เรียบร้อย สำหรับหลวงปู่ผมจะปิ้งฝาให้
ทำอะไร
หลวงปู่ครับ ปื้อฟักทองขอให้ร่ำรวยเหมือนเงินเป็นทอง
มีทองมีทอง
มีทอง นั่นบอกอันบอก
<laughs> โอ้ย เมื่อยแล้วเลยมาบ้านผมหมอกไข่เลยวันแดดมันแรงโอ้
หาง่ายนะฟักทอง
อืม ก็
ตลาดนั้น
จ้า
มันรวมพักอยู่ทั้งหมดเลย
พรุ่งนี้ก็ทำเงินล้านอยู่พรุ่งนี้
วันนี้ไปทำป้ายพอดีไปเจอคนร้านป้ายอยู่ที่เขาบอกมีฟักทองอย่างใหญ่เลย ปลูกไว้หน้าบ้าน
เรา
ก็เลยได้ยินหลวงปู่บอกโอ้ ใช่ครับไอ้นั่นเขาแวะทำป้ายเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเขา เดี๋ยวเขาจะมาอยู่ผมเลยบอกเอาไปถวายหลวงปู่เองเด้อ
เพิ่นว่าหน่วยซอมบี้ล่ะเพิ่นว่า
ไม่เคยปลูกใหญ่
อันพอดีเนาะมาบอกเพราะหลวงปู่บอกมื้อนี้แม่นบ่ไปฮอดกลับไปก็เลยแวะไปให้เพิ่นเฮ็ดป้ายอันนี้ให้ อันบัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นปลูกไว้เองหน่วยซอมบี้ว่าซั่นว่าเออก็ซั่นเจ้ามีเวลาเจ้าเอาไปถวายหลวงปู่แหน่เด้อ
เอาสีทองดีกว่ามั้ง เอาที่ไหน
จ้ะ
ผมไม่คิดมันไม่เกี่ยว
หมอว่ายังไง
นี่เขาจะมาแล้วตอนนี้
หมอก็บ่เห็นว่าหมอว่าแต่แบบ อาหารไหนก็คือกันนั่นแหละ
คือกันแล้วหมอก็ถามตามหมอนั่นแหละ
มันก็สิเมื่อยสิล้าแล้วเนาะค่ะ
หมอก็ถามตาม
หมอก็
คนป่วยบอกเลย
เทพ หมอเทพรัฐเขาก็ดีแต่ หมอก็นี่มันก็ รู้จักกันอะไรกัน
เอาก็แม่ตีก็แม่อีก
มันปู่จะเอาสีไหนของเรา
หมด
อยากได้แบบไหน
ตี ไอ้เลย
เด้อหลวงปู่
หมออร่อยอย่างนี้
แต่เขาก็
ของปู่สีเนี่ยมันติดดี
ตาเขียวปัดใส่แล้ว
ตายเดียวกัน
ว่า
คนเลี้ยง
เทพรัฐโอ้
ในบุญก็ได้บาปเท่ากันเนี่ย
ดีเลยครับ
บาปมากกว่าบุญนะ
คอย
ใช่ใช่ใช่
ดื้อหลาย
มื้อที่ว่ามาหาหลวงปู่มื้อแรก
รถไปทางไหนอันนี้ก็รถไปกี่กัน
ไปฝั
โอ้อันนี้ก็รถไป
นว่าอั่นช้างเนี่ยช้างก็เป็นช้างที่แบบเป็นช้างเงินช้างทองแหมหลวงปู่
ไม่เป็นไรเอาสีนี่เลย
ช้างเขาเอามาผูกไว้ที่ต้นไม้
แต่มันก็ยังดีดีกว่าแป้ง
สองโตจ้ะ
เราไว้ในร่มไม่ใช่เนี่ย
คนก็เต็มวัดเลย
หรือว่ามันลื่น
ค่ะ
ไวบอร์ดอะ
ไอ้คนเต็มวัดที่นี่เขาก็เอาช้างมาผูกไว้สองโตช้างบ่
ใช่
ฟังอีนางเด้อ
เหมือนช้างบ่แม่นช้างสีดำเด้
ไม่ใช่ไว้บอร์ดหรอก
ฟังอีนางฝันเด้ออีนี่
เป็น
เรา
ฝัน
ช้างทองกับเป็นช้างเงินแหมค่ะหลวงปู่
คันเนี้ยมันลื่น เราพลาสติกเว้ย
จ้ะก็สะดุ้งขึ้นมา
เราเอา
มาอยู่วัดนี่แหละค่ะ
มันอยู่ในร่มไม่เป็นไรอยู่เนี่ยเป็น
ช้างบ่แม่นช้างใหญ่เด้เป็นช้างพอดีพอดีนี่แหละค่ะ ฝันมื้อที่ว่ามื้อนี้สมมุติหนูมาหาหลวงปู่แม่นบ่ค่ะ
ตอนนี้ช้าง
ไปนอนยามมื้อคืนก็ฝันเลย
ฝัน2-3-4 วันนี่ จะฝันนานเลย
บ่ได้ฝันนานค่ะ
ไม่นานหรอกของปู่มากี่วัน
ที่มื้อใดเนาะ
ฝันเมื่อวานเมื่อ
มาก่อน2
ก่อน
วัน
สองมื้อเนี่ยค่ะ
เอา
จ้ะสองมื้อนี่จ้ะ
วันอังคารวันพุธ
ลอยเอ้ยจะได้กลับไปไหมละใบมะกรูดก็ไม่มีละ
มื้อที่มาหาหลวง
พฤหัส
ลอย
ตรงนี้ไม่มีเนี่ย
วันหยังที่หนูมามื้อ
วันศุกร์วันอังคารนี่แหละ
หามาปลูกไว้ก็วัดจักต้นกันนะ
เดี๋ยวหนูเบิ่ง
ผมมาตรงนี้ ต้นอย่างนี้นะ
พุธแมน วันพุธ
วัน
วันพฤหัส
วันพุธไม่ใช่
วันไหนที่หนูมามือนั่นนะ
วันนี้นะนี่วันพฤหัส
จ้าที่พัดมีน่ะ
วันพฤหัส ไม่ใช่วันพุธขายของอยู่
เดี๋ยวต้องหาเบี้ยมาปลูก
ยังไม่
อ๋อมาวันพฤหัส
นะฮะ
จ้า
วัดพุธ
ก็วัดมันต้องมีเนาะครับเนาะ
มาวันพฤหัสกับไป
มีไว้จักต้นจักอะไรโอ้ย
วัดอะไร
ฝันว่า มีเพิ่นเขาเอาสร้างมาปลูกไว้อยู่ต้นไม้วัดหลวงปู่ จ้าสองโต
เข้าสองเด้
มีอัน มีบ่แม่นสร้างตัวใหญ่เด้สร้างท้องงามๆนี่แหละ
พอพี่นะ
อันเป็นสร้างเงินกับสร้างทอง
เนี่ยสีทอง อยู่ผมเนี่ย
สร้างเงินกับสร้างทอง อะไรเยอะก็ไม่บอกให้เรียบร้อยเนาะ
มันไม่ได้มามองดูมองดูสักทีนึงไปรับไปไหม เฮ้ยมองนี้ไหนบอกว่าชอบเขา เฮ้ย ไหนพูดอย่างเดียวไอ้นี่เนี่ย เอาเลยเก็บมาเลย
ต้องหามาปลูกไว้ก็วัดสักต้นแหละก็
ใช่ปลูกต้นนี้
นั่นแล้วบอลล่างถ้วยล่างจานนี่บอกกันด้วยไกลๆตรงนี้โอ้ย เวลาจะทำอะไรจะได้ไม่ต้อง
กินแล้วมันเคยตายง่ายดอกปลูก
ใช่
มะนาวตายง่ายกว่า
ฉันสวยอ่ะมันก็เหยียบตรงนั้นพอดีไง
แล้วติดเครื่องมันอาจจะออกนะ
ก็ยังว่านี่นะ
หาขับสิ หาขับเสียมาก แล้วฉันเขาก็ทำยังไง ลุงก็เราลุงกัน
ตั้งนานเลย
โอชะไปด้วย โอชะมันอาหาร
แต่บักทองหน่วยใหญ่มาใบแกงแบบนี้โอ้
ตั้งถอยแม่ไทย
น่ามาจากดอนนาราง
รถหลายคัน
มาจากดอนนารางเอา ฟักทองมาหน้ามาถวายหลวงปู่
จ้าลุงหลายคันอยู่ค่ะลุง ขายอยู่ดอนนานก็ได้เกือบ30คันแล้วจ้ะ
โอ้
จ้ะ
ดีจังละคนตอนนี้ขี่กันมาก
บางเทื่อผู้เฒ่าเพิ่นไปยากมายากเพิ่นก็เอารถสามล้อ
ไอ้ผู้เฒ่าไอ้จะโดนคนออกมามันเงียบเนาะมันชอบมากลางคืนไอ้ค่ำๆออกมารถมอเตอร์ไซค์ก็มันไม่เห็นคนเอานั่นเลย
จ้ะ
รถไฟฟ้ามันไม่ค่อยมีเสียงนั่นเลย
วันนี้อะไรนะ
อันส่วนมากส่วนหลายก็เป็นเด็กน้อยที่ไปโรงเรียน
อืม
พ่อแม่ขี้คร้านไปรับ ก็
27 วันอังคารนี่เลย
ได้เอาไอ้มอเตอร์ไซค์กันจักรยานไฟฟ้าไป
คันเท่าไรบาทอ่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ราคาประมาณ 12,900 จ้ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ 23 24 25
ถ้าเป็นหมู่สามล้อก็สิเป็นประมาณ19,900จ้ะ
26 27วันอังคาร
สามล้อที่คนเฒ่าขี่ไม่ล้ม
จ้ะ ส่วนมากกับผู้เฒ่าแหละหนู
อ้าวเร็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 ว
หาหลวงปู่แล้ว
แบมือลูกแบมือ
24 97 วันอังคาร
ครับอันนั้นหลวงปู่เอาให้ตังค์ เด็กน้อยที่มานะครับหลวงปู่จะให้ตังค์ตรงนี้ครับเนาะ
บักอื้อบักอื้อ
<laughs>
ใช่หรอกมันลูกใหญ่โพดเขาเคยใหญ่ขนาดนี้หรอก
แล้ววาง ไปพาย่างไปอย่างนั้น
บักอื้อ
เรียก
ครับเอาสำหรับคลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะครับก็จะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะมีญาติโยมมากราบมาถวายหลวงปู่นะครับในช่วงเวลา9 โมงกว่าๆก็จะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกันเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ